สวัสดีครับ เอฟ ซี Channel โอ๊ตรถมือสองนะครับ ผมโอ๊ตเพชรยนต์นะครับ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะสำหรับคลิปนี้นะครับ เราก็อยู่กันที่บริษัทเพชรยนต์อีกเหมือนเดิมเช่นเคย แล้วก็ผมจะพามาดูรถ Fortuner เข้าใหม่อีกหนึ่งคันนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ขายดีนะ เอาเข้ามาเมื่อไหร่ขายออกไวมากๆนะสำหรับตัว Fortuner TRD Sportivo นะครับ คันนี้เป็นตัว สองจุดแปด ขับสองนะครับ เป็นตัวขับสองนะคันนี้นะ ปี สิบเก้าจุดยี่สิบ ไมล์แค่ หกหมื่น เท่านั้นนะครับ อันนี้รถเพิ่งเข้าร้านมานะครับ รถเพิ่งเข้าร้านมา มาพร้อมราคาเปิดอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่น บาทนะครับสำหรับ TRD สองจุดแปด ขับ สอง คันนี้เป็นตัว Black Top นั่นเองนะ ลูกค้าหรือ เอฟ ซี ท่านใดสนใจนะครับ คันนี้โทรหาผมด่วนนะครับ ศูนย์ เก้า แปด สี่ สี่ หก ห้า สอง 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 เห็นคลิปนี้แล้วรีบเลยนะ อย่ามัวลังเล อย่ามัวลีลานะครับ ไม่ต้องรออะไรแล้ว เห็นชอบปุ๊บจัดเลยนะครับ โทรหาผมนะอ่าเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดตัวรถกันดีกว่านะครับ รายละเอียดตัวรถนะครับ ตัวนี้ชุดแต่งมาแล้วรอบคันนะครับ ไฟหน้านะครับเป็น bi-beam แอล อี ดี นะครับ ตกแต่งกรอบไฟเป็นสีดำด้านนะครับ เหมือนตัวกระจังด้านหน้าซึ่งเป็นลวดลาย TRD และจะมีคำว่า Fortuner อยู่บริเวณชายกระโปรงด้านหน้านะครับ ไฟทั้งสองข้างนะครับ ต้องบอกเลยว่าเป็นโคมเดิมๆนะครับ ไม่มีแตกไม่มีร้าวนะ โคมเดิม ไฟตัดหมอก แอล อี ดี นะครับ กระจังหน้ากันชนนะ อันนี้จะเป็นลวดลายแบบลวดลายตัวของ TRD มาเลยนะครับ เนี่ยแล้วก็ตัวชุดสเกิร์ตนะครับ คันนี้มันมีสเกิร์ตมาให้รอบคันนะ อันนี้ก็จะมีสำนักสำนักแต่งของตัวชุดสเกิร์ตอันนี้มานะครับ คันนี้บอกเลยว่าสวยนะ ไม่ถึงล้านสองนะครับสำหรับตัว TRD คันนี้ แล้วก็ตัวล้อแม็กนะครับสำหรับตัวรุ่นนี้จะเป็นสีดำเงินนะครับดำเงินหกก้านนะครับลวดลาย TRD นะ ยางก็เป็นยางดันลอปปีติดรถมาคือปี หนึ่งเก้านะครับ คันนี้ดิสเบรกมีมาให้นะครับดิสเบรกสี่ล้อช่วงล่างตัวสปริงโช้คต่างๆนะครับ อันนี้บอกเลยว่าสวยนะ ใหม่ๆแบบนี้เลยนะครับ เลขไมล์แค่ หกหมื่นกิโลเท่านั้นเองนะครับ ไมล์น้อยนะครับ สภาพสวยนะ ช่วงล่างนี่เดิมๆอ่ะให้ดูเลย ตัวกระบอกโช้คนะครับ นี่เลยนะ ไม่มีสนิมนะครับ ไม่มีโครงสร้างผุเพอะไม่มีนะครับ อ่ามาดูกันต่อนะครับ เดี๋ยวให้ดูภายนอกก่อนนะครับ กระจกบานหน้านะครับ part เดิม part เดิมจากโรงงานนะครับ กระจกบานหน้า part เดิมโรงงาน ตัวภาษีปี หกเจ็ด นะครับ หลังคาดำด้าน Black Top นะครับราว rack หลังคามีมาให้ครบ ติดตัวนี่คิ้วกันศาสตร์มาให้ของแท้จากโรงงานนะครับ กระจกมองข้างสีดำเงามาพร้อมไฟเลี้ยวนะครับ กระจกติดฟิล์ม มือจับเปิดประตูเป็นลวดลายคาร์บอน Kevlar นะครับ ลวดลายคาร์บอน Kevlar อันนี้นะครับ แล้วก็นี่ที่ฝาถังน้ำมันก็มีลวดลายคาร์บอนเคฟลาร์เหมือนกัน นะ ส่วนตัวล้อหลังนะครับนี่สวยมากนะครับตัวลายล้อของ ที ดี ผมว่าตัวเนี้ยลงตัวที่สุดแล้วนะใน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 ความรู้สึกส่วนตัวของผมนะ รู้สึกว่าลงตัวที่สุดแล้วสวย ตัวนี้ราคาไม่ตกเลยนะ บอกเลยรถปี โฉมหนึ่งแปดหนึ่งเก้าเนี่ยราคาแบบยังแข็งโป๊กอยู่เลยนะแต่ก็มีลูกค้าซื้อนะครับ ลูกค้าก็หาเยอะนะครับนี่นะช่วงล่างสวยๆเลยนะครับเพราะว่าคนเล่นนะมีนะครับคนที่เขาตามหาอยู่มี นะ นี่ให้ดูด้านท้าย นะครับ ด้านท้ายก็มีตัวสเกิร์ตด้านท้ายนะครับมีตัวคิ้วนะตัวขอบคิ้วคำว่า Fortuner บริเวณตรง ตรงเหนือป้ายทะเบียนนะครับเนี่ย นะครับเขียนคำว่า Fortuner อันนี้ตกแต่งเพิ่มเติมขึ้นมานะปกติจะไม่มีนะครับแล้วก็ตัวชุดไฟนะครับโคมเดิม ตกแต่งตัวกรอบด้วย ลวดลาย Fortuner เหมือนกันนะครับ อันนี้คือเจ้าของเดิมเขาไปแต่งมานะ เจ้าของเดิมไปแต่งมาเนี่ยเหมือนกันทั้งสองข้างเลย ไฟเดิมนะครับ ตัวตัวหนังสือสัญลักษณ์ ที อาร์ ดี นะครับอันนี้คือของติดรถมานะครับไม่ได้ไปติดเสริมเพิ่มเติมนะครับตัว scuff plate ด้านท้ายนี้เพิ่มเติมมานะครับแล้วก็ตัว diffuser ด้านท้ายนะครับอันนี้ก็แต่งเสริมเติมความหล่อเข้ามาทำให้รถดูเต็มดูสวยขึ้นนะครับ แล้วก็ด้านบนอ่าย้อนดูนิดนึง มีสปอยเลอร์อยู่แล้วอ่าไปติดเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับก็ดูเต็มดูหล่อขึ้นมาอีก step หนึ่งนะครับกระจกนี่ part เดิม part เดิมโรงงานนะครับ สวยๆคันนี้บอกเลยว่าสวย นะ อ่านะมันอาจย้อนแสงนิดนึงนะ อ่าประตูท้ายไฟฟ้านะครับใช้งานได้ปกติเลย นะประตูท้ายไฟฟ้าใช้งานได้ปกติ อันนี้คือด้านหลังนะครับตัวเบาะนะครับรายละเอียดตัวเบาะไม่มีขาดนะครับ นี่ ตัวเบาะแถวสามอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะครับ อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ตัวพรมนี่ก็สภาพสวย นะ มีตัวถาดท้ายมาให้ด้วยนะมีตัวถาดท้ายมา โครงสร้างตัวบอดี้ตัวรถนะครับ นี่ ตัวตะเข็บต่างๆหัวน็อตนะครับหัวน็อตประตูท้ายไม่มีขยับนะครับ อันนี้หัวน็อตเดิมไม่มีขยับ ตัวโช้คนี่ก็โช้คต้นเดิมนะติดรถมา ให้ดูเลยนะครับรายละเอียดตัวฝาท้าย มีลำโพงด้านท้ายมามีไฟ แอล อี ดี นะครับ รถไม่มีชนมาแน่นอนเราการันตีเลยนะเราการันตี โอเคเดี๋ยวผมย้อนจะให้ดูด้านใน เดี๋ยวย้อนให้ดูด้านใน ขออนุญาตเปิดประตูก่อน อันนี้รถเพิ่งเข้ามานะ ก่อนผมเอามารีวิวเนี่ยเข้ามาวัน วันสองวันรถเพิ่งเข้าร้าน นะครับมันก็ยังมีอะไรที่ยังไม่เรียบร้อยอยู่แต่ผมมารีวิวให้ดูก่อนว่ามีรถเข้ามานะครับ เนี่ยกล่องคูบ็อก นะครับ กล่องคูบ็อกตัวเก๊ะ สำเนารถนะครับ คันนี้ อ่านี่นะครับ รถใช้งานอยู่ชลบุรี นะ รถปีหนึ่งเก้านะครับ ตัวเล่มรถมีนะ ตัวเล่มรถมี แล้วก็ ตัวเบาะนะครับเบาะสีดำแดงนะครับตามแบบฉบับ ที อาร์ ดี เลยนะครับ เบาะเดิมนะครับเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้ามีแอร์แบ็กนะครับรายละเอียดหนังย่นๆนี่คือเดิมๆของเขาเลยเป็นแบบนี้ นะครับ แล้วก็อย่างตัวเนี่ย หัวน็อตนะครับ หัวน็อตเสากลางนะครับ อันนี้ก็เดิมๆนะ เนี่ยพวกตัวโครงสร้างด้านหน้า โครงสร้างด้านหน้าตัว tweeter ลำโพงนี่ เจ บี แอล นะครับ หนังต่างๆนะครับอยู่ในเรียกได้ว่าอยู่ในระดับปกตินะครับไม่มีฉีกขาดนะครับ กระจก part เดิม โรงงาน อันนี้จะเป็นด้านหลังนะครับ ด้านหลังมี power outlet นะครับมีปลั๊กไฟ นะ อันนี้เป็นภายในที่นั่งแถวสองนะครับตัวเบาะอะไรต่างๆสภาพสวยสภาพสมบูรณ์นะครับ เดี๋ยวให้ดูอีกฝั่งหนึ่ง มารีวิวให้ดูก่อนใครเลย รีวิวให้ดูก่อน นะครับ นี่กระจกนะครับ part เดิมนะกระจก part เดิมโรงงาน หัวน็อตนะครับ หัวน็อตไม่มีขยับอยู่ในตำแหน่งนะ นี่ตัวเบาะนะครับ ไม่มีฉีกขาดนะครับตัวเบาะสภาพสวยสภาพสมบูรณ์ นะ เดี๋ยวผมขออนุญาตสตาร์ทเครื่องแล้วกันนะครับ ให้ดูเลขไมล์นะครับ ไมล์หกหมื่นหกร้อยเจ็ดสิบเอ็ดกิโลเมตรนะครับ คันนี้ไมล์หกหมื่นอย่างที่บอกนะครับไมล์หกหมื่น แล้วก็ตัวพวงมาลัยนะครับ พวงมาลัย multifunction นะครับ ตัวสัญลักษณ์ต่างๆอยู่ครบไม่มีถลอกนะครับ มีตัว Cruise Control แล้วก็จะจะมีตัว Paddle Shift มาให้ด้วยนะสำหรับตัวรุ่นนี้ ลวดลายคาร์บอน Kevlar นะครับ ที่พวงมาลัย สภาพสมบูรณ์ พวงมาลัยสภาพสวยนะ สภาพสวยเลยนะครับสำหรับตัวพวงมาลัยแล้วก็ อย่างตัว เกียร์นะครับคอนโซลกลางลงเกียร์นะลายคาร์บอน Kevlar เหมือนกันนะครับ เกียร์ออโต้นะครับ มีโหมดการขับขี่ Eco Mode Power Mode มีระบบป้องกันการลื่นไถลและโหมด A off นั่นเองนะครับ มีมาให้เบรกมือยังเป็นแบบดึงอยู่นะ นะครับนี่ ให้ดูมีตัวล็อกเทคมาให้ด้วยนะครับ มีล็อกเทคแล้วก็ตัวแป้นเบรก แป้นคันเร่งนะครับ ไม่มีสึก นะครับอันนี้ แผงประตูนะครับ ฝั่งคนขับสวิตช์ต่างๆ ตัวหนังสืออยู่ครบสัญลักษณ์ชัดเจนนะครับ ตรงนี้ โอเค อ่าเดี๋ยวให้ดูตัวห้องเครื่อง เดี๋ยวเรามาดูโครงสร้างด้านหน้าและห้องเครื่องกันดีกว่านะครับ ว่าคันนี้รายละเอียดเป็นไงกันบ้าง อ่าละครับ มาดู ห้องเครื่องกันนะครับ อันนี้เครื่องยนต์ดีเซลนะครับ ผมสตาร์ทเครื่องให้ดู ให้ฟังเสียงเครื่องยนต์ให้ดูการทำงานเครื่องยนต์ไปด้วย นะครับ เครื่องยนต์ดีเซล หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดแรงม้านะสำหรับตัวเครื่องยนต์ Fortuner คันนี้นะครับ รายละเอียดในห้องเครื่อง นะครับ ฝากระโปรงนะครับน็อตก็ตามซอกอะไรพวกนี้นะครับ ไม่มีสนิมไม่มีถอดนะคันนี้ได้โช้คมาด้วย ตัวโช้คฝากระโปรงหน้านะครับ เป็นของ Toyota นะครับ นี่เป็นของ Toyota มาให้เลย นะ แล้วก็ตัวคานหน้า หัวน็อตนะครับตัวหนังสือตัว R ยังเห็นชัดเจนนะครับ ตัวหม้อน้ำนะครับสติ๊กเกอร์จากโรงงานก็ยังเห็นอยู่นะ ตัว L นะครับตัวหนังสือตัว L รูน็อตเหลี่ยมรูน็อตต่างๆนะครับ อันนี้กลมๆชัดเจนเลยนะ อันนี้แผ่นเพจนะครับ ไม่มีรอยแกะนะครับ ไม่มีผิดรูปนะ แผ่นเพจเดิม ตัวสติ๊กเกอร์มอกยังยังติดอยู่ แล้วก็ตัวซุ้มล้อด้านหน้านะครับ ไม่มีผุนะครับ ให้ดูเลยรูน็อตต่างๆชัดเจน กลมๆเหลี่ยมๆนะ แล้วก็ตามซอกนะครับ ซอกฝากระโปรงหน้าไม่มีสนิมนะครับ โช้คนี่ก็จะเป็นโช้คของโตโยต้าเหมือนกันนะอันนี้เห็นไหม นะ โช้คของแท้จากศูนย์ นะครับ ส่วนตัวแผ่นกันความร้อนนะครับ แผ่นกันความร้อน สภาพสมบูรณ์นะครับ ตัวสติ๊กเกอร์นะครับ จากโรงงานติดอยู่ครบนะบริเวณฝากระโปรงเม็ดอาร์คต่างๆนะครับ รูน็อตกลมๆ นะชัดเจน ไม่มีการเปลี่ยน part มาแน่นอนนะครับ ย้ำอีกทีหนึ่งนะ ราคาสำหรับ Fortuner นะครับ สองจุดแปด ขับสอง ที อาร์ ดี Sportivo คันนี้นะ ปี หนึ่งเก้าจุดยี่สิบ นะครับ ราคา หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่น บาทนะครับ กับรถไมล์หกหมื่นโล บอกเลยว่าคุ้ม คันนี้อยู่ไม่นานแน่นอน ออกรถคันนี้ณตอนนี้ในเดือนนี้นะครับ รับดอกเบี้ย สองจุดห้าเก้า ตลอดอายุสัญญา ลูกค้าสนใจ ใครที่สนใจโทรหาผมด่วนๆเลยอย่าช้านะครับ อย่าช้า อย่าช้า เจอรถที่ถูกใจแล้วผมแนะนำว่าให้รีบเลยนะครับ เหมือนลูกค้าผมอีกช่องหนึ่งผมเปิดช่องรถตู้ เขาเจอรถตู้ที่ไมล์น้อย ราคาดี เขาโทรแล้วเขาจองเลย นะ ผมแนะนำ นะครับ เจอแล้วเนื้อคู่มาแล้วไม่ต้องคิดเยอะโทรหาผมได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะ แต่ก่อนจากกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะ ช่องโอ๊ตรถมือสองนะครับจะได้ไม่พลาดการอัปเดตรีวิวรถเข้าใหม่นะสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน และคลิปหน้าจะมารีวิวรถคันไหนนั้นห้ามพลาด วันนี้ขอตัวลาสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านไปก่อน และเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ